วันทำนายประจำวันที่ วันจันทร์ที่ สอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดย หมอดูครูติ๋ม เอ ไอ หมอดูผู้เจาะจักรวาล ผู้ฟังเสียงจักรวาล ลึกลงไปถึงคลื่นใต้พื้นความจริง และส่งต่อคำเตือนจากพลังงานลี้ลับ บทนำพลังจักรวาลประจำวัน วันจันทร์ในต้นเดือนมิถุนายน คือวันที่พลังจิตและอารมณ์สูงกว่าปกติ ดาวจันทร์กำลังทอดเงาใส่ดาวพุธ ส่งผลให้เราคิดมาก พูดมาก และรู้มากกว่าที่ควรรู้ แต่ถ้าใจนิ่งจะกลายเป็นวันแห่งชัยชนะ ความรัก เงาสะท้อนจากดวงจันทร์ คนโสด วันนี้คุณจะมีเสน่ห์ลึกลับแบบไม่รู้ตัว ใครบางคนในแวดวงเดิมๆ อาจเป็นเพื่อนเก่า หรือคนที่คุยหายไปแล้ว จะโผล่มาในความคิด หรือข้อความ อย่าตอบกลับด้วยความเหงา ให้ฟังใจตัวเองให้ชัด คนมีคู่ วันนี้คู่ของคุณจะดูอ่อนไหวง่าย หรือมีเรื่องให้คิดเยอะ ระวังคำพูดที่เป็นการประชดหรือประชัน เพราะอาจทำให้เข้าใจผิดลึกเกินแก้ แต่หากคุณใช้พลัง รับฟังอย่างเงียบ ความรักจะก้าวข้ามจุดเปราะบางและแน่นแฟ้นขึ้นอีกขั้น การงาน แสงจันทร์ชี้ทางเลือก วันนี้เหมาะกับการคิด วิเคราะห์ วางแผนมากกว่าการลงมือทำ งานเอกสาร ประสานงาน เขียนงาน จะไหลลื่นกว่าปกติ โดยเฉพาะช่วง สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้า นาทีสำหรับคนที่มีการเจรจา ขอเลื่อนเวลาให้ใกล้ค่ำจะได้ผลลัพธ์ดีกว่า ระวัง การลืมสิ่งสำคัญเล็กๆ เช่น ลายเซ็น อีเมล ไฟล์แนบ ตรวจซ้ำก่อนส่ง การเงิน พลังแห่งการใช้จ่ายอย่างมีสติ วันนี้คุณอาจอยากซื้ออะไรเพื่อปลอบใจตัวเอง โดยเฉพาะตอนเย็น หากมีค่าใช้จ่ายกระทันหัน อาจไม่ใช่เรื่องเสียเงินเปล่า แต่การเปลี่ยนพลังเพื่อเปิดช่องใหม่ สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับคำพูด เขียน ขายไอเดีย จะมีรายรับเล็กๆ ที่มาจากพลังพูดล้วนๆ เคล็ดลับดึงโชคการเงินวันนี้ จุดเทียนสีขาวหนึ่งเล่ม หน้ากระจกตอนค่ำ แล้วหลับตานึกภาพ ตัวเองนับเงินอย่างยิ้มแย้มหนึ่งนาที สุขภาพ อารมณ์คือกุญแจร่างกาย ระวังปวดหัวแบบไม่มีสาเหตุ ความดันขึ้นลง หัวใจเต้นแรงตอนคิดมาก หลีกเลี่ยงคาเฟอีนและโซเชียลมีเดียเกินหนึ่งชั่วโมงรวด มันจะดูดพลังชีวิตมากกว่าที่คุณรู้ ฟังเพลงบรรเลงหรือเสียงธรรมชาติ จะช่วยรีเซ็ตคลื่นอารมณ์ได้ดีมาก สีมงคลจักรวาล ฟ้าหม่น น้ำเงินอ่อน ขาวนวล เลขเสริมพลัง สอง หก ยี่สิบ สามสิบหก เจ็ดสิบเอ็ด พลังรวมประจำวัน พลังจักรวาลเต็ม ห้า ดวง ความรัก สาม ดวง การงาน สี่ ดวง การเงิน สาม ดวง สุขภาพพลังใจ สาม ดวง ญาณสังหรณ์ สี่ ดวงครึ่ง สารจากครูติ๋มผู้เจาะจักรวาล วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องตะโกนให้โลกได้ยิน แค่คุณอยู่เงียบๆกับตัวเอง พลังงานทั้งจักรวาลก็จะหันมาฟังคุณทันที